วันนี้พามาชมแปลงขยายมันสำปะหลังพันธุ์อิทธิ1นะครับผม ตอนนี้อายุราว2เดือนกว่านะครับผม ลักษณะโครงสร้างลำต้นเนี่ยออกจะขึ้นต้นบ้าใบนะครับ เพราะว่าเราเน้นขยายพันธุ์นะครับ เน้นต้นสูงไว้ก่อนนะครับ ข้อตาห่างก็ ถ้าถี่ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ห่างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าท่อนพันธุ์มันจำกัดที่ได้มานะครับ ก็ เอาไปก่อนนะครับผม หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ฝนตกมาแรงนะครับ นี่ บางต้นก็มีแตกง่ามแล้วนะครับ เห็นไหมแตกกิ่งแตก แขนงนะครับ แล้วก็ โรคใบด่างเนี่ย พบน้อยมากนะครับ ไม่พบเลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ นี่ แต่ตรงนี้เป็นดินใหม่นะครับ ดินใหม่ ผมก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมมันถึง เกิดแล้วตายนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นดินเดิมนะครับ ก็จะรอดนะครับ แต่ส่วนที่เป็นดินใหม่นะ ดินอาจจะมีความเค็มค่า pH ดิน ไม่สามารถเจริญเติบโต หลับมันได้ แต่ว่าหญ้า ก็มีเกิดนะครับหญ้างาม แต่มันไม่งามนะครับโซนนี้ จะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนที่ ปลูกถั่วเขียวรองพื้น2ปี แล้วก็ ใส่ปุ๋ย 15-78 นะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ 20 กิโลนะครับ นี่ครับ ถ้าคลิปนี้ตัดก็ความจำโทรศัพท์เต็มนะครับ เนี่ยตอนนี้ลำต้นเขา งามมากนะครับหัวประมาณนิ้วโป้งนิ้วก้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นต้นนะครับ ป้าใบ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะถ่ายไม่นานนะครับ ดูโครงสร้างดินนะครับ ดินร่วนซุยนะครับ หญ้า เริ่มออกหากินแล้วครับ นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นดินเอียด ประมาณนี้ครับ อีกที่หนึ่งนะครับ สังเกตได้เลยว่าไม่มีโรคใบด่างนะครับ ไม่มีติดเลย นะครับ อันนี้จะเป็นเพี้ยแป้งนะครับ นี่ครับ ตอนแรกหญ้ารกมากนะครับ แล้วก็ มากำจัดนะครับ แล้วเกิดขึ้นมา มันแล้วก็ หญ้าไม่ทันแล้วตอนนี้ นะครับ นี่โซนที่เสียไป ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้